อันยอง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมโชอาสล็อตอันยองอาเซโย ก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ a m b e l i s h นะครับ เจอกันกับ โลมา เอ็กซ์ โอ นะท่านผู้ชม ก็มากันที่ หนึ่งพัน นะครับ รับชมรับฟังความเดินเท่านั้น ถ้าไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำในการรับชม มาวันใหม่แล้วนะ ตอนนี้เที่ยงคืนกับสองนาทีนะครับ ขอมาแก้ตัวกับทุน หนึ่งพัน อีกทีแล้วกันนะ ก็จะจัดกันที่ เบ็ดหกสิบเลยแล้วกันท่านผู้ชม ใส่เทอร์โบกดเองแล้วกัน โชว์เขาให้ ไป หกสิบถือว่าสูงเหมือนกันนะครับ เอาตัวแพงครับ ตัวแพงเต็มจอครับ เออ มันต้องอย่างนี้ คือได้ลุ้นทั้ง โอ้โห ถ้าช็อตนี้ ถ้าเกิดคนโดนไปด้วยนะท่านผู้ชม โอ้โห มันจะ perfect มากครับ ก็ไม่แน่นะ ถ้าเกิดเจอกันเนี่ย ชุดเนี้ยโดน คนอาจจะร่วงก็ได้นะครับ น่าเสียดาย อะ free spin แรกมาแล้วครับ ขอบคุณเลยล่ะ คือมันจะครบสูตรเลย มงกุฎ แล้วก็สิงโต แล้วก็คนนะครับ โดนครบทุกอย่าง โอ้ เข้าให้ อย่างน้อยก็ตามของเก่ากลับมาได้นะ ไปต่อครับ อ้าว ไม่ดีครับ ไม่ดีก็ถอดเทอร์โบ เกือบได้เข้าโบนัส โอ้ เข้าให้ อยากเข้าโบนัสจังเลย อุ้ย โอ้โห ช็อตนี้ ร้อยหกสิบ ขอบคุณเลยล่ะ เสียดายไม่ต่อเนื่อง เอ็ดหกสิบ ก็ไม่เท่าไหร่นะท่านผู้ชม ใส่เทอร์โบแล้วก็ถอดเทอร์โบ เอาแล้วเว้ย ห้าแถวเริ่ม มาแล้วเว้ย มันต้องปรับเปลี่ยนครับ เร่งไม่ได้เลย ไปต่อ โอ้เขาให้ แจกันไม่ได้นะ องุ่นแถวสอง ไม่โดนอีก อ้าว สิงโตโดนครับ ตามด้วยมงกุฎไหม นึกว่าตาม นึกว่าจะตามด้วยมงกุฎครับ ไม่ใช่ เดอะบ็อกครับ โอ้โห มันก็ไม่เบื่อบ้างหรือไงครับเนี่ย ให้แต่เดอะบ็อกเนี่ย ไม่ค่อยดีนะ เบ็ดหกสิบ อ่ะ ขอขยับไปที่เจ็ดสิบห้าเลยแล้วกันท่านผู้ชม เป็นไงเป็นกันแล้วครับ ห่วงเหมือนกันครับตอนเนี้ย โชว์เข้าให้ ดาบยังได้ โล่แถวสอง โอ้โห ดูดิ เข้าฟรีสปินยากนะ พูดถึง ฟรีสปิน ที่ว่ายากคือ คอมโบเยอะๆอะท่านผู้ชมยากอยู่ แต่เมื่อกี้เราได้แล้วนะ หนึ่งฟรีสปิน เอาละครับ พวกคอมโบหก คอมโบเจ็ดพวกเนี้ย มันหายไปไหนครับเนี่ย ดาบแถวสาม แค่ดาบเดียว โอ้โห จะได้ กราฟคือได้ลุ้นหลายหน้ามากครับเมื่อกี้ หลายทางมากนะ สุดท้าย ไม่ได้สักทางครับ ไป โอ้เขาให้ เออ มันต้องอย่างนี้ครับ อันนี้ล่วงเลยมาครับ คอมโบสี่เราเลยไม่ได้ ไป โอ้เขาให้ โอ้โห มาแล้วครับ มงกุฎ นี่ไงครับ ตัวเพลง เรียงหน้ากันเข้ามา ขอบคุณเลยล่ะ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เขาให้ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ ถ้าแบบเนี้ย พวกเขาให้ เออ ล้างกระดานไปร้อยยี่สิบห้า โอ้เขาให้ อ้าว ไปร้อยห้าสิบท่านผู้ชม ลงไม่ดีครับ ไปเลยครับ ลุย โอ้เขาให้ จากการแถวแรก ได้เฮ้อ โอ้โห ดูดิ จะห้าแถวอยู่แล้วเนี่ย ฮัลโหล ยังได้ อ่ะ โล่ไปครับ โล่ โล่ยาวๆไป เออ จากการแถวสาม ควรจะมาแหละ โอ้โห เสียดายไหมดูดิ คอมโบสี่ จุดลอยหายไปอีกแล้วครับ อ้าว ร้อยครับ หมุนสุดท้าย ห้าแถวโดนจนได้ครับ เออ มันต้องโดนบ้างสิครับ มันจะไม่โดน เป็นไปได้ยังไงครับ โล่ เออ ฟรีสปินแล้วเว้ย เป็นร้อยห้าสิบท่านผู้ชม โอ้โห ขอบคุณเลยล่ะ ก็เหลืออยู่หกสิบแปดแล้วนะ เป็ดสุดท้ายครับ ดูซิจะโกงตายกลับมาแซงได้ไหม โอ้เข้าให้ ขอโหดๆหน่อย ขอโหดๆหน่อย ดับ มันไม่ต่อเนื่องนะ เอา กลับขึ้นมาได้ครับ อุ้ย โชว์เข้าให้ โอ้โห ห้าแถวเป็นแจกันนะ โชว์อ่ะนึกว่าโล่ โชว์เข้าให้ เอา คือถ้าเจอช็อตใหญ่ผมสลับเลยแล้วกัน อ้าว ใช่นี่หว่า ตอนแรกคิดว่าถ้าเกิดเราโดนช็อตใหญ่ไปแล้วอย่างเงี้ย จะ จะต้องสลับเทอร์โบกัน คือจากติดเทอร์โบก็ต้องถอดเทอร์โบอย่างงี้ไง พอสลับปุ๊บไม่ดีนะเมื่อกี้ เออ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมสังเกตมาแล้วนะเมื่อกี้ นั่นไงครับที่ต้องการครับ ของคู่กันครับ ตามด้วยองุ่นอีกทีนึง โอ้โห อยากได้เหลือเกินครับ แฮตทริกห้าแถวเนี่ย สักทีได้ไหม ไม่ได้เว้ย เนี่ยพอมันโดนช็อตใหญ่แบบเนี้ย ผมกะว่าจะเปลี่ยนนะตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวลองตามดูก่อน นั่นไงเห็นไหม แล้วมันจะว่าวไงครับ โอ้ให้ เจอกัน ก็มาดิครับ โล่องุ่นได้หมดเลย เออ คอมโบสี่อะไรก็ได้ครับ ขอให้ได้ เข้าฟรีสปินแล้วกัน โอ้โห ไม่ได้เว้ย ไปต่อ งั้นยังไม่ปรับเปลี่ยนนะ อยู่อย่างนี้ยาวๆไปก่อนครับ เมื่อกี้เปลี่ยนแล้วไม่ดีครับ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ผมสังเกตว่าควรจะเปลี่ยน เออ แปลกกับมันนะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับ ช่วงเนี้ย เอาทำไปเล่นไปครับ บวกอยู่เจ็ดร้อยแล้วเว้ย โชว์เข้าให้ กลับมาได้นะท่านผู้ชม พูดไปใครจะเชื่อครับ ตอนแรกเหลืออยู่หกสิบแปด เบ็ดหนึ่ง ถ้าไม่ดีจะเปลี่ยนแล้วครับ ก็ยังพอได้ไว้โล่ แถวสอง โอ้ ถ้าอย่างนี้ เป็นอะไรแล้วครับเนี่ย ไปที ก็ยังได้ครับ โล่ไปครับหนึ่งร้อย ขอติดเลยแล้วกันเทอร์โบ ใจร้อนครับ โอ้โห ใจร้อนไม่ได้เลยเว้ย นั่นไงไปรัวจริงๆครับ ไม่น่าวู่วามเลยนะ เพราะการจะตามกลับมาเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะท่านผู้ชม ยิ่งตามกลับมาแซงได้อย่างเมื่อกี้ อือหือ ฟรีสปินรออยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม องุ่นแถวแรกได้ไหม โอ้โห มาช้าไปช่องเดียวครับ อ่ะ แต่เราเข้าฟรีสปินครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่เหลือแม้แต่อันเดียวนะครับ องุ่นเนี่ย ไป บวกเท่าตัวก็แยกย้ายนะ โอ้ ไม่ฟันอีก โชว์เข้าให้ เอาโลยังได้ครับ โชว์เข้าให้ อยากฟันดาบเหลือเกิน อุ๊ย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  อืม โล่ แถวสาม ขอแค่โล่เดียว โอ้โห น่าเสียดายครับ โดนผ่าครึ่งไปเลยนะ เอาสุดท้าย โดนจนได้ครับช็อตนี้ พันห้าร้อย ท่านผู้ชม โอ้โห ขอบคุณเลยล่ะ เอา เราต้องแยกย้ายแล้วครับ นะ พักผ่อนกันก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้เจอกันใหม่ครับ